สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ coco farm ครับเกษตรเรื่องง่ายๆครับทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ พอดีออกมาซื้อขุยมะพร้าวครับ ขุยมะพร้าวที่บ้านใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็เลยต้องรีบมาซื้อไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าขุยมะพร้าวที่เราซื้อมาจากตลาดหรือจากร้านค้าน่ะซื้อไปแล้วอะเราต้องเอาไปอยู่กับเราอย่างน้อย3วันนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับทำไมเหรอครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นี่นะครับไอ้ขุยมะพร้าวที่ไปซื้อมานะครับ นี่ เอามาเป็นกระสอบเลยนะครับ เพราะว่าเวลาใช้มันต้องใช้บ่อยๆ ไปซื้อแต่ละครั้งมาซื้อมากลับมาก็ใช้ไม่ได้เหมือนที่บอกครับ อย่างน้อยต้อง3วันนะครับ ถึงจะเอามาใช้ได้ นะครับ เพราะว่าเหมือนที่รู้ครับในตัวขุยมะพร้าวมันจะมีสารตัวหนึ่งเรียกว่าสารแทนนินนะครับ สารแทนนินตัวนี้นะครับ ถ้าเราซื้อมา ขุยมะพร้าวใหม่ๆเอามาใช้เลย ปัญหาหรือว่าอาการของพืชที่โดนสารแทนนินเยอะๆนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยใบจะค่อยๆเหลือง นะครับค่อยๆเหลืองค่อยๆเหลืองแล้วก็จะโทรม และจะตายในที่สุดนะครับ เราถึงต้องมาทำล้างกันก่อน ถามว่าการล้างช่วยได้ไหมช่วยได้ครับ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ช่วยได้แล้วก็เป็นการเจือจางสารแทนนินที่อยู่ในตัวขุยมะพร้าวให้มันเจือจางให้มากที่สุดนะครับ เราจะล้างนะครับ โดยหลักการคือจะล้างก่อนน้ำหนึ่งนะครับ ล้างสักน้ำหนึ่งก่อนแล้วก็แช่ไว้3วันนะครับใครจะเปลี่ยนน้ำทุกวันก็ได้ จะไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าต้องแช่น้ำอย่างน้อย3วันนะครับ แล้วก็วันที่4ถึงจะเอาขุยมะพร้าวเอามาใช้เอาไปใช้ต่อหรือไปใช้ผสมดินปลูกหรืออะไรก็ได้นะครับ หรือจะไปตากเก็บไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ไปเอามา1กระสอบนะครับ เพราะว่าด้วยพื้นที่เก็บมันน้อยนะครับ เดี๋ยวมาแกะก่อนเลย นี่นะครับ นี่ นะครับ ขุยมะพร้าว เดี๋ยวเรามาจากการล้างเลยผมว่าผมจะล้างเยอะทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าสามารถล้างเยอะได้หมดเลยนะครับ ปกติถ้าเมื่อก่อนนะครับ ที่ผมล้างผมจะล้างด้วย กระมังอันนี้เทใส่กระมังแล้วก็ล้าง แต่พอดีผมไปเห็นใน YouTube ของพี่คนคนหนึ่งเขาเอาทั้งกระสอบนะครับ แช่ไปในน้ำเลย โยนไปในสระน้ำที่บ้านนะครับ แล้วไว้อย่างนั้นเลย ผมก็เลยมานึกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นมันก็น่าจะสะดวกนะครับ ผมก็เลยจะลองใช้ทางนี้นะครับ แต่ว่าผมอาจจะเปลี่ยนตัวกระสอบนิดนึงเพราะตัวกระสอบนี้น่าจะระบายน้ำไม่ดีนะครับ ให้กระสอบนี้ดีกว่า เพราะว่ากระสอบนี้มันจะระบายน้ำได้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมมา ตักขุยมะพร้าวใส่กระสอบนี้ก่อนเลยนะครับ ได้ไหม โอเคย้ายกระสอบได้ละ มันเยอะไปครับเดี๋ยวผมขอ ตักออกนิดนึง โอเคครับแบ่งออกไปนิดนึงโอเค ทีนี้ก็เหลือประมาณ มันจะอยู่พอดีขอบถังนะครับ มันจะได้เวลาใส่น้ำจะได้ แช่ได้พอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำใส่เลย นี่นะครับแช่ไว้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะล้างแล้วก็เทน้ำถังเนี้ยออกก่อนสักรอบหนึ่ง นะครับแล้วเปิดน้ำใส่เข้าไปใหม่แล้วก็แช่ไว้นะครับผม เทก่อนสักรอบหนึ่ง โอเคได้ละ โอเคครับถังเหมือนเดิมครับแล้วก็เปิดน้ำใส่ไว้เลย
เราใส่ได้ละ
โอเค นะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ นะครับแล้วเราก็จะใส่น้ำอย่างนี้แหละ นะครับ นี่แช่น้ำอย่างนี้เลยนะครับคืนนึงก่อนเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาถ่ายน้ำทิ้งกันนะครับแล้วก็แช่ใหม่
โอเคอันนี้วันที่2ครับแล้วก็มาเปลี่ยนน้ำทิ้งอีกรอบหนึ่ง โอเคเสร็จแล้วก็เปิดน้ำใส่แล้วก็ แช่ไว้อีกคืนหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเปลี่ยนน้ำกันอีกรอบหนึ่ง
โอเคครับวันนี้ก็ วันที่4แล้วล่ะครับพอดีเมื่อวานไม่ได้ว่างนะครับเมื่อวานไม่ว่างก็เลยไม่ได้มาเทน้ำวันนี้วันที่4แล้วที่เราแช่น้ำกันไว้นะครับเดี๋ยวเราจะเทกันเลยครับ แต่ก็บีบน้ำออกหน่อยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะได้เอาไปตากกัน โอเคครับเสร็จแล้วนี่เราก็ตากไว้อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องปรับมันอีกเพราะว่าพื้นที่ตากมันน้อยผมเทหมดทั้งกระสอบเลย นะครับแล้วเดี๋ยวพอแห้งแล้วเดี๋ยวเราค่อยเก็บกันอีกทีหนึ่ง นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับอย่างน้อยมันก็ช่วยได้บ้างนะครับอาจจะไม่ 100% แต่ก็ช่วยให้ต้นไม้ของเราอ่ะไม่ได้โดนสารแทนนินจากขุยมะพร้าวเยอะเกินไปนะครับ โอเคนะครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ